ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่2สิงหาคม67ลาวพัฒนาออก 914005ครับเลขล่างก็ออก40เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับ ของพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่2สิงหาคม2567ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูด9กับ0ครับ9บ่มานะพี่น้องเนาะมา0ครับพ่อแต้มไปเน้น92 93พี่น้องออก05เข้าตรงๆบนนะพี่น้องเด้อ ครับ05เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำได้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มานมื้อนี้พ่อแต้มก็พามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะสูตรนำกันนะครับ ครับ พ่อแต้มก็จะเบิ่งสองสูตรคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็นหมอสัตว์บ่น้อ ครับสูตรนี้ได้7กับ2บ่มาจักตัวพี่น้องหลุดอยู่คือเก่า ครับงวดนี้มันได้4กับ9นะพี่น้องเด้อ ครับส่วนนี้ล่ะพ่อแต้มเอา9กับ0พี่น้องสูตรนี้ ก็มา0นะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้มันได้3กับ4พี่น้อง พ่อแต้มก็จะเอา3กับ4นี่แหละคือเก่านะครับ3กับ4นะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง3กับ4นะครับ แต่ว่าส้น4เลยพี่น้องสิมาบ่ อันนี้4กับ9นะครับอันนี้3กับ4ครับแต่เก่าบ่มานี่ส้นกันกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะก็เอาสูตรนี่แหละเป็นหลักคือเก่า นะครับ3กับ4เนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันจันทร์ ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ4ครับ อันนี้3สิมี3หยัง4สิมี4หยังเนาะพี่น้องเนาะ38 39นะครับ38 39 30นะพี่น้อง ครับอันนี้หลัก4 4 48 40 41นะครับ6หาง6ชุดคือเก่าพี่น้อง ครับพ่อแต้มมักซีเด้อพี่น้อง เน้น3หาง นะครับ แต่ว่าหลัก3พี่น้องมักกะเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อหลัก3 <laughs> นะครับงวดที่ผ่านมากะตัวเน้นบ่เข้า นะครับ คือสิบ่เบิ่นบ่เป่าเนาะพี่น้องเนาะหรือจังใด กันไว้บ่พี่น้อง โพเนี่ยนี่เนาะพี่น้องเนาะมันหลายงวดแล้วเด้ ครับบ่เปิดบ่เบิ่นบ่เป่างวดนี้ก็ ต้องลองไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 38 39 30 48 49 40 พี่น้องกันเบิ้ลไว้เนาะพี่น้องเนาะ33 44 นะครับ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆ เข้าตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม